ที่นี่ค่ะเดี๋ยวพาไปแล่ร้านที่ขายของเล่น
อ่า
ของเล่นของรางวัลต่างๆนี่แหละที่ผู้ใหญ่ใจดีไปจัดหามาเพื่อเอามาให้น้องๆในช่วงวันเด็กนะคะ
ค่ะ
ซึ่งร้านค้าของเล่นเทยานเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ยอดขายเนี่ยพุ่งทะลุเป้าเลยทีเดียวต้อนรับวันเด็กปี หกเจ็ดพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขายิ้มได้หลังหน่วยงานทางภาครัฐ ภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาเสิร์ฟสินค้ากันอย่างไม่คาดสาย เพื่อเตรียมมอบของขวัญให้กับเด็กๆแบบไม่อั้นค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ช่วงเทศกาลวันเด็กเนี่ยกำลังจะเคเข้ามาแล้วทำให้บรรยากาศการซื้อขายของเล่นย่านตลาดพลาซ่าเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยเป็นไปอย่างคึกคักอย่างที่เห็น
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็ต่างนำของเล่นไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตากระปุกออมสินลูกบอลรถบังคับต่างๆ ออกมาวางขายเต็มหน้าร้าน เพื่อดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยเลือกซื้อกันตามใจชอบ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่นะคะก็มีทางหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพ่อค้าแม่ค้าได้ซื้อไปขายปลีก แล้วก็มีผู้ปกครองค่ะได้พาบุตรหลานมาเลือกซื้อสินค้าด้วยเหมือนกันเพื่อเป็นของขวัญแล้วก็เตรียมนำของเล่นเนี่ยไปสร้างสีสันส่งมอบความสุขในกิจกรรมวันเด็กที่จะถึงนี้ค่ะ
ด้านนางเมตตาทองจันทร์เจ้าของร้านรุงพันธ์ร้านขายของเล่นเก่าแก่ของเมืองหาดใหญ่เนี่ยนะที่เขาขายของเล่นทั้งปลีกและก็ส่งเขาได้เปิดเผยนะว่าปีนี้เนี่ยยอดขายปังมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่ค่ะมีลูกค้าจากหลายพื้นที่นะทางจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาจังหวัดนราธิวาสจังหวัดสตูลแล้วก็ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ที่เขาเดินทางมาเลือกซื้อของเล่นคึกคักเป็นพิเศษดังนั้นเนี่ยร้านเขาก็เลยได้เตรียมความพร้อมนะสั่งจำนวนสินค้าเนี่ยเพิ่มมากกว่าปีที่ผ่านมาเพราะคาดว่าสินค้าเนี่ยจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าก็เลยได้สร้างของเล่นที่น่าสนใจหลากหลายรูปแบบตามช่วงอายุนะคะแล้วก็ต้องเป็นที่นิยมในปัจจุบันอีกทั้งยังส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยมาวางขายค่ะเพื่อให้ลูกค้าได้เลือกซื้อตามความชอบและก็ต้องตอบโจทย์ทั้งเด็กหญิงและก็เด็กชายนะอย่างเช่นเด็กชายนี่น้องด้าส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมเป็นเรื่องรถบังคับรถของเล่นนะแล้วก็เด็กผู้หญิงก็นิยมเป็นตุ๊กตานะคะหรือว่าของเล่นแบบเซ็ตจำลองร้านค้าร้านอาหารต่างๆให้น้องได้ได้จำลองกันเป็นแม่ค้าพ่อค้ากันนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ขณะที่ราคาสินค้าค่ะก็ยังไม่ได้มีการปรับขึ้นแต่อย่างใดนะลูกค้าก็ยังเลือกซื้อได้ตามงบประมาณค่ะเพื่อจะนำความสุขเนี่ยนะไปส่งมอบให้กับเด็กๆในวันเด็กแห่งชาติปีนี้ค่ะลองฟังเสียงแหละค่ะ
ค่ะคึกคักมาก ผู้ปกครองต่างๆ หน่วยงานต่างๆ นี่เต็มร้อยเกินร้อยกันมาเลยค่ะ แววตา สีหน้าคำพูดเสียงหัวเราะ เหมือนกับเขาได้ย้อนวัยเป็นเด็กอีกครั้ง ดีใจมากๆ ปีนี้ทำท่าจะไม่ค่อยพอ ต้องรีบสั่งทับเข้ามาอีกสักหน่อย ปีนี้ความต้องการค่อนข้างสูงค่ะ ผู้ปกครองทุกหน่วยงานไม่ขี้เหนียวพูดได้ง่ายว่าไม่ขี้เหนียว ปีนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ เน้นของราคาถูกๆ เขาจะได้ซื้อเยอะๆหลากหลาย หาดใหญ่ของเราเรานะคะ พิถีพิถันนิดนึง ต้องมันทำอะไรได้บ้าง แล้วมันกำลังฮิตไหม อ่าเขาจะถามเราก็จะเป็นตอบโจทย์ให้เขาได้ค่ะเวลาเขาเอาไปแจกเด็กเนี่ยทุกคนจะเฮ้อย่างนี้แหละที่เขาต้องการอย่างออมสินเนี่ยอาจจะให้ได้แต่ต้องควบคู่ไปกับของเล่นด้วยหน่วยหานหน่วยหานหน่วยหานที่เคยซื้อมาแล้วมากันทุกหน่วยหานเขามาซื้อไปแล้วก็ไปรวบรวมให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสในวันที่เขามีโอกาสถ้าผู้หญิงอ่ะจะชอบเป็นบ้านเดี๋ยวนี้เป็น family เป็นบ้านใหญ่ๆเป็นชุดครัวใหญ่ๆเลียนแบบคุณแม่ค่ะถ้าผู้ชายก็รถบังคับคือยังเป็นที่ถูกตาต้องใจของหนุ่มๆตอบโจทย์แน่นอน
นี่พี่รุงบอกนะว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยลูกค้าพอเข้าไปถึงปุ๊บ มีรถบังคับไหมต้องเอาไปให้เด็กชาย หรือว่ามีโบแบบอ่าเป็นบ้านเหมือนที่บอกอะไรก็แทมรี่ก็คือเป็นจำลองปันเป็นพ่อเป็นพ่อเป็นแม่อ่านะครับน้องๆหนูๆเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ
<laughs> เออ อืออือ ค่ะ อืม
ไปอุดหนุนกันได้นะ
ข้าวไปเลยแล้วมีทุกสิ่งทุกอย่างนะ
ใช่เลยค่ะ